โหลสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับ มือนี้พี่น้อง พอดีข่อยขี่มอไซค์มายามแรงครับ พี่น้องมาซองเบิงบ้านแอดมินอ่าได้ยินข่าวว่าเฮ็ดงานอยู่บริษัทนี้จนแบบว่าได้บ้านเป็นหลังได้รถเป็นคันได้ที่เป็นพื้นบุ้ยเดี๋ยวเราจะมาดูว่าบ้านใครเออบ้านแอดมินที่ว่าทำงานกับบริษัทผู้ยอดฟินแลนด์บริษัทพาวชามิงนะครับ พี่น้องก็คือนี่แหละหลังนี้แหละจะพามาเยี่ยมชม เออแอดมินพนักงานทีมงานเฮานี่ล่ะเออเป็นจังไดก้าวหน้าก้าวหลังฮอดไสแล้วเฮาสิมาเยี่ยมก่อนที่เพิ่นจะขึ้นบ้านใหม่เพิ่นจะขึ้นบ้านใหม่วันที่อั่น วันที่อะไรยี่สิบอันยี่สิบหกนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง บ้านแล้วหรอกเพิ่นบ้านเลย นะครับผม นี่นะครับพี่น้องพื้นที่เพิ่นนี่พื้นที่เพิ่นนี่ บ้านเปานอนหน้าแอดมินข่อยนี่ล่ะโอ้ยเฮ็ดงานนำบริษัทพยานฟินแลนด์ปัง สามปี รายได้จากเพจจาก YouTube จากอหย่างแน่ก็ว่ากันไป อันนี้ทางเขาบ้านเพิ่นนี่ นี่คือทางเข้าหน้าบ้าน ใครเป็นคนเลือกลายกระเบื้องวะ ทางขึ้นลายหนึ่งบันไดอีกลายหนึ่งแล้วก็ข้างบนก็อีกลายหนึ่ง แต่บรรยากาศดีนะ ใช้หลักเจ้าของบ้านไปใช้เบิร์ดล่ะ อุ๊ย สวัสดีจ้า นี่บ้านบานาน่าน่ะคือแอร์เย็นแท้ คือแอร์เย็นแท้
อ๋อยังไม่ก็เลย
แวะมาก็เลยพาพา เอฟ ซี อุ้ยแอร์ที่ในบ้านข่อยเลย
นะ
นี่ในห้องข่อยแอร์สิล่ะ
แม่นบ่
เวลาเขาปิดปุ๊บมันสิแบบมันมีหลายโหมดโหมดแบบ เย็นทำความสะอาดก็มี กระจกคือกว้างดีแท้อือหือ
วันที่ยี่สิบสามประมาณนี้วันที่
พ้องอะไรนี่
อ๋อ
ของพี่ออกบอก
แม่นของเรียนวันที่ยี่สิบสาม
เออเวลาจะมาเองอยู่บ่จีแล้วจะมาเองอยู่บ่
มามา
อ
มือมืองานืที่มา
ม บ้านใหม่ทำงานบริษัทแพรวๆจะได้บ้านเลยเหรอมันคือกล่องแต่บไดยินเสียง
เออมัน
พาไปเบิงแน่มีห้องอันนี้ห้องโถงบ่ดี
อันนี้ของผม
ห้องโถงคือกว้างแท้
นะ มูหลาย อย่างมูเรื่องนั้น
บ่ อืม
นี่
อันนี้บ่ที่นี่
ทีวีก็โซฟานี่สัตว์ดีวีดี
ดีมากบรรยากาศดีมากเห็นวิว ข้างหน้าเป็นที่ห้องบ่น่ะ เอาที่หลวง เป็นไปในผู้ได้ปลูกเขานะ
อันนี้อันนี้ห้องลูกสาว
โอ้ อันนี้ห้องแรกที่จะชมอันนี้ห้องน้องพลอยบ่นี่
ใช่ห้องพลอย
โอ้ยห้องน้องพลอยใหญ่กว่าห้องบอสอีกป๊าด ข้างฝ้าบนยังไม่เรียบร้อยใช่ไหมนี่
ใช่ครับเลยเจ็บเลย
เดี๋ยวเก็บสีฟ้า ห้องน้องพลอย มีแอร์พร้อมตัวนี้
อันนี้ ห้องบัก
คือมาเปิดไฟเนี่ยมืด
ลืม
อันนี้ห้องอะไร
ฮะ
ห้องพ่อกับแม่
ใช่
โอ้ของพ่อกับแม่
นี่
แอร์เย็นฉ่ำมากไฮเยอร์อันนี้ห้องพ่อกับแม่บัดนี้ห้องพ่อกับเมีย
ใช่
ตามจริงเนี่ยเพิ่นให้งานเพิ่นให้งานนำพยาบาลไปพาว่าเนี่ยเพิ่นมีเงินหลายกว่าแต่เพิ่นบ่เฮ็ดได้ซื้อเพิ่นทำทาอันเฮ็ดหลังหน่อยๆซื้อเพิ่นจะเฮ็ดหลังไงก็ได้ตามจริงนะพี่น้อง อันนี้ห้องข้างในมันบ่
วันนี้
อ๋อ เออหน้าต่างกับซ้ำนี่ละติ เออ
อันนี้ก็ห้องน้ำเด้
อันนี้ตามจริงมันหอนนี่ต่อต่อมาอีกบ่นี่
แม่น
ให้มันกว้างกันบ่
เป็นเป็นช่องเป็นล็อก
อืม
อันนี้ห้องน้ำนี่ตู้
พอไปแล้วจะเป็นของเย็นที่ยังที่ พอมีเวลา
ห้องน้ำใหญ่มาก อืออบเข้ามาเลยมันร้อน ห้องน้ำใหญ่มากกว้างมาก อันนี้บ้านแล้วแล้วพี่เราเดี๋ยวจะขึ้นบ้านวันที่ยี่สิบหกกันบอ วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกนี้
อันนี้ นิ้ว
ห้องน้ำแบบกว้างดีอยู่
กว้างกว้าง
กว้างกว้างกว้าง เมินมานี่เออกันเมินดีอยู่ เลือกกระเบื้องข้างในให้ถูก อืม อันห้องยังอันนี้ห้องยังนี่
อันนี้ห้องครัวครับห้องครัวยังไม่ทำความสะอาดครับ
โอ้
ห้องครัวก็มีห้องน้ำ
อันนี้ครัวไทย ไปไกลทั่วโลก อันนี้บ้านแล้วโอ้
อันนี้เป็นครัวครัว
ป้องกบพันในเศษพันในอย่างนี้ตัวนั้นพันพันแล้ว
แม่แม่ครับกำลังค่อยๆทำความสะอาดมาเลย
อืมอันนี้ครัวไทยมีวิวด้วย
กะ อันนี้เดี๋ยว
วิวสระ
เดี๋ยวเก็บเงินอีกจังหน่อยกันเดี๋ยวสิครัวด้านนอกครัวครัวโล่งนะ
แบบปิ้งย่างยังสิบ่
แม่น
หนังคอหนึ่งน้ำ
แม่นแม่นอยู่หันเลยประเทศญี่ปุ่นเลย
อุ้ยมีขอบทองด้วยนะ
<laughs> แต่ยังไม่ชิน
วิวหลังบ้าน เฮ็ดเองกับส่วนหลายส่วนหนึ่งคือกันตี
แม่นครับ
เพราะว่าเพิ่นก็เป็นสร้างนะพี่น้องเพิ่นก็เป็นสร้าง
อันใดก็เฮ็ดได้ก็เฮ็ดหลา
ไม่น่าล่ะช่วงนี้แพ็คของไม่ค่อยทันเลยมาทำบ้านตัวเองตลอด
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวออเดอร์มันปัง
แพ็ควันละร้อยมาหาบน
ออเดอร์ปัง
อู้อันนี้ก็ใหญ่เฮือนอันนี้ห้องน้ำลูกสาวสนามเรียนบ่
ครับแม่นแม่น จ้ะ
ห้องน้ำหรูหรามากทำไมกระเบื้องไม่เหมือนไม่เหมือนกันคะ
ฮะ
โอ้ย ถ้ามองกับบอสื่อมาเติม
คือเนี่ยเวลาที่ต่อมาหน้านี้มัน
ไล่เบิดน่ะนะ
บ่ ปรับเลยปรับร้านเลย
แต่ว่าสร้างกันกับอันนี้
ใหญ่มาก อันนี้ประตูทางเข้าบ่เนี่ย เลิศอยู่ อยู่กันสามคนหนึ่งแหม่ ผัวเมียแล้วก็ลูกผู้หนึ่งซ้ำนี่ก็ถือว่ากว้างแล้วพี่น้อง
เอาไว้ต้อนรับแขกไงก็เลยทำ
ไปดูภายนอกกันด้วย
กะ
อันนี้เฮ็ดเองไม่ได้จ้างสร้างหมอนมอ ทำเอง
บางส่วน
ซื้อของไม่ว่าหมายว่าซื้อ
ซื้อของใช่ใช่ใช่
หมายว่าทำเองก็คือคุมมาคุมงานเองแหม
ใช่ใช่ใช่ซื้อของเองเลือกของเอง
คุมงานเองบ่ได้จ้างบ่ได้จ้างบริษัทสร้างกันบ่
แม่นครับเลือกเลือกเลือกอุปกรณ์เอง
ใหญ่อยู่นะ
อันนี้ใจใจนึงเนี่ยอยากถมล็อกนี่นะมันนะครับคิดว่านะอนาคตถึงถมไปท้องช่วงนั้นนะ
ผมไปเฮ็ดหยัง นี่ก็กว้างอยู่เลย
กระเด็บวิวจะสิทมเพชรหยัง
ฮะ
บอมันกะ
เห็นบรรยากาศไงดูมองเนี่ยกับลาดปูนแล้วก็
เออ
เฮ็ดเป็นบรรยากาศมองนั่งมองหยังสินะ
แม่แม่ลาดพื้น อยู่ฮะ
เอออนาคต
ปลูกหญ้าลูกเขาอยากได้หญ้าเลยเด้
ลาดพื้นหมด ถ้าใจเสียมองนี้นะมอง
พื้พื้นที่จักไรนี่นี่
ไอ้ น่าจะ
แผ่นนี้น่ะ
มันทั้งเบิดมันเพิ่งเบิดไอ้มันสี่ไรอะนะครับอันนี้ก็จะประมาณไรหนึ่งบอก ที่
บ้านเนี่ยบ้านในตัวบ้านเห็นบ่
เกือบเกือบแม่นเกือบเกือบไรนี่แหละ
โอ้ โมีกล้องแล้ว
นี่ครับมีดูมือถือได้
กระโดดไปเราถอดเป้าได้ป่ะเนี่ย
<laughs>
เดินเองป่ะนั่น
ใช่ครับ
สูงมากเลิศมาก
อันนี้ก็ป่าลงป่าแล้ว
งบประมาณไหนไหนนี่งบประมาณห้อง
ใช่ไหมครับ
ใคร เอฟ ซี เขาอยากเขาก็อยากฟังเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่แบบว่า สร้างบ้านเองโดยที่แบบว่าอันนี้
มัน
ไม่ไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้เพราะว่าถ้าเขามีความความรู้เรื่องการก่อสร้างเขาก็สิ ซื้อของเฮ็ดเองได้ง่ายคุ้มง่ายแต่ว่าบางคนเขาไม่มีความรู้ดิเขาสร้างเองบ่ได้ดิ
แมนแมนกะ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งเขากับคุกคีกับ เฮ็ดหยังให้บอสแหน่ก็เจ็บสั่งถามผู้นั้นผู้นี้แหน่ว่าจังสั่งเอ้ยเขาอยากเฮ็ดจังใดจังใดแหน่
หลังคากับลักของเฮามาเนี่ยถอดออกของโกดังมาเนี่ยแผ่นทีละแผ่นสองแผ่น
ราคาซื้อเองราคาซื้อเองว่าจะถอดราคาซื้อเองว่า
อ๋อหลังคาเสียงวะ อิฐบ้านหลังนี้มีอิฐชั้นนี่นี่เด้อแมนบ่หรือมันหรือบ่แมน มีอยู่ในอิฐที่มากองไว้นั่นไม่ใช่บ่
เออ หลังไง หลังไงแต่ว่าแต่ว่าหลังหน่อยซื้อใหม่
หมายว่าหลังไงน่ะได้ใส่มีผนังอิฐผมไปวางที่นี่อยู่เด้อ
แมน แมนแมน
นั่น
แมนของพยาบาลฟินแลนด์
ส่วนหนึ่งอยู่บรูจักจะบรูจักจักก่อน
ห้าร้อย
หาร้อยก้อนกับผนังได้จักฝาบุนี่
แมน กับสองฟังมั้งสองฟังสามฟัง
ได้สองฝาได้ยินบ่ผนังบ้านเจ้าก็มีซื้อข่อยสลักอยู่ในอิฐอยู่เด้ออิฐข่อยอยู่ในเฮือนเจ้าเด้อ
เอามาแอมเดี๋ยวตอนนั้น
เออจะย่อเพียบข่อยเดี๋ยวข่อยมาท่วงเอาอิฐขึ้นดิ ข่อยว่างานเอาอิฐค่อยขึ้นได้พี่ข่อยนะ
ซื้อไม่ก็ได้มันขายอยู่
ฮะ บ่ข่อยจะอิฐตกโตนี่เมียพยศได้ซื้อนี่
ก่อนได้แล้ว
นี่แหละครับกาว่าหม่องนี้อ่าอนาคตเก็บเงินก็สิเฮ็ดหม่องศาลาหม่องนี้แหละก็นั่งมันก็สิเห็นเบิดนะนั่ง
อืม อืม
เบิ่งตาเบิ่งหยัง
เป็นยังไงดีใจบ่บ้านให้ฝันของครอบครัว มาพี่นะสัมภาษณ์เร็วมายืนอยู่พี่เร็ว
หัวฟู
จะจะฟู่อย่างกับฟู่สิตลอด
ไปของน้ำ ของน้ำข้างกันแล้ว
ดีใจดีใจครับดี
เตียงไป
เป็นยังไงแน่บอกข้างรู้สึกไอพีซีแน่ได้บ้านอันนี้บ้านหลังหลังที่เท่าไหร่
ดีใจแฮง
สี่ห้าหก
เปล่าหลังที่สอง
หลังนี้ไม่แต่ว่าในในเรื่องของครอบครัวของตัวเองนี่แม่
ที่สอง
เออครอบครัวของตัวเองก็คือที่บ้านหลังแรกค่ะ
เป็นบ้านหลังแรกเล่นบอถือว่าเป็นบ้าน
นั่น
แม่น
ถือว่าเป็นบ้านอีลีนะแม่บ้าน
แม่นแม่น
ใช่บ้านหลังจริงๆจังๆ
ที่จ้าลักษณะน่ะ
จริง
ที่อามาก็
อันนั้นก็เป็นบ้านของแม่เนาะ
อืม
อันนั้นก็เป็นบ้านของแม่
อันนี้เป็นบ้านที่แบบว่าสร้างมาด้วยกันใช่ไหมเป็นชื่อเมียด้วยชื่อผัว
ใช่สร้างมาด้วยกันสองคน
ๆคือผัว
ชื่อผัวแต่อยู่พื้นที่เมีย
ทะเบียน ทะเบียนบ้านข่อยไปขอ
อ๋อเธอบ้านเป็นของผัว
ไม่เป็นห้องเจ้าของ
แต่ว่าโฉนดเป็นของเมีย
แมน
เออถูกต้องแล้วล่ะ
คนเฮิงกันนะ
แต่เจ้าของบ้านนะบ้านเลขที่
แต่เจ้าเห็นคือข่อยดิ
ไม่น่า
ของข่อยซื้อข่อยดิที่น้องที่มันน่ะ
ซื้อแต่มันเป็นซื้อเมียแม่นบ่
อ๋อ
บอกเขาเป็นคนทำเรื่องไปขอไอ้ไปขอไอ้ไปขอไฟไปขอหมอน
คำพิษกันเจ้าก็ต้องยกเฮือนออกเด้ที่ที่เพื่อนเด้จะยกหลังออกไปเด้
เสียสละให้เมียเพราะว่าเพิ่นตั้งใจเฮ็ดให้เมีย
เออ โอ้ยอยู่น้ำกันคือกันลาในกระดัง
บ่จังหน่อยไอ้เมาเมากับเถียงกระจอบไปจังหน่อยนอนนี่แหละ
เออเฮ็ดเตรียมไว้โลด
อืม เป็นไงความรู้สึกดีใจไหมที่แบบว่าใกล้จะถึงวันที่นี้แล้วที่หกก็จะมีเพื่อนๆญาติๆมาตื่นเต้นหรอมีอะไรนะนี่มีงานมีอะไรไหมนี่
ตื่นเต้นนะคะแต่ตื่นเต้น ก็จัดเป็น ครอบครัวดีกว่าแบบ
เผื่อ เอฟ ซี แบบว่าอยากแบบว่าร่วมทำบุญโอนมาแบบอุ้ยวันขึ้นมาใหม่นะไอ้สินา
เล็กๆและ อ๋อยินดีค่ะ
วันที่ยี่สิบหกบอก
เนี่ยค่ะวันที่ยี่สิบ
ยี่สิบหก
อ๋อที่ยี่สิบหก
หกวันที่วันพุธนะอันนี้พุธนี่อันนั้นอีกพุธนะ
อืม
กะ
นะ
ทั้งดีใจทั้งทั้งสีสวง เพราะว่าถ้าขึ้นเฮียนแล้วได้อยู่ก็แบบ ก็ยังโล่งใจได้มาอยู่แล้วนะ
เป็นยังอยากมาอยู่
สัวสัวเฮาสิเก็บเฮ็ดได้ปานนี้ห้างเที่ยเนี่ยหาลังยามมื้อแลงข่อยมานั่งเล่นอยู่ผู้เดียวมานั่งเหลียวเบิ่งข่อย มัน จั่งใดล่ะพอเหลียวเบิ่งมันก็ ว่าคิดเจ้าของเฮ็ดได้ปานนี้บ่ คือยังเฮาเฮ็ดได้น่ะนะเพราะว่าเพราะว่าก็ยอมรับว่าเฮ็ดเรือนบ่นว่า
อืม
เนี่ย
สิเฮ็ด สิเฮ็ดได้เป็นหลังยากอีหลีครับไทบ้านเพิ่นก็ว่าเอ้าซั่วสิเฮ็ดเรือนได้โอ้ยเจ้าจะมันเก่งเอาเนี่ยเฮ็ดเรือนได้เนาะก็
มันก็ปลื้มใจในระดับหนึ่งเนาะที่เราทำได้แค่นี้ถึงจะไม่ได้ใหญ่โตนะคะ
โอ้ยใหญ่แล้วดูเสื้อดีใหญ่บักลังเองอยู่กันสามคน ที่อยู่จะคน
น้องแมนก็อยู่กับอยู่สามคน
แมนผู้อื่นเขาก็มีอยู่ผู้อื่นเขาก็มีบ้านของเจ้าของไปล่ะ
ที่หนูคนเดียว
ก็
แมนค่ะ
ก็ ญ้อนได้มาอยู่แสงทองฟินแลนด์นี่ล่ะ
แมน
กับบอสกับผลักดันก็ เป็นส่วนสำคัญเฮ็ดให้ได้บ้านหลังนี้มาล่ะอีหลีอีหลีโลดอีหลีโลดบ่ได้ยกยอปอปั้นเว้าตามความ
อืม เลียแข้งเลียขาหรือเปล่า เอฟซี
ไม่
เมน
เว้าตามความสัตย์ซื่อเว้าตามความสัตย์ซื่อ
<laughs> ไม่ เอฟซีเมน
เอฟ ซี เมนเข้ามาอันนี้ไง
เพิ่นเมตตาเฮาก็เอาเอาเอางานสู่
เหรอ
อืม
เอางานสู่แลก
เอางานสู่มันบ่
แดดอยู่บ่เนี่ย
แม่น
เอางานสู่แรก
ถึงเฒ่าถึงเฒ่าแต่ก็สู้
ถึงเท้าจะกระสู่แล้วก็ไปเที่ยวบ้านพ่อบ้านอยู่นี่โกดังก็อยู่หันใกล้ๆนั่นพี่น้อง
เดี๋ยวเห็นกัน
ก็ ก็จักสิไปไสก็สร้างไว้ให้ลูกให้หลานส่ำนั้นล่ะครับมันเฮาก็บ่ได้
เออ
ก็ก็เรียนเชิญเอฟ
ว่าจะสร้าง
ซี ผ่านทางช่องบอสนะคะ
ครับผมถ้า เอฟ ซี ก็ว่างหรือว่าอยู่ใกล้ๆก็อยากมาร่วมมาแสดงความยินดีนำก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับผมยินดีต้อนรับเนาะครับเนาะ
มากินเขามากินเขา
แม่นครับมามากินข้าว
ไม่ยิ่งคอกันเลยค่ะเนี่ย
กินข้าวป่ากินข้าวนำกันเนาะครับเนาะ
ไปแวะผ่านมาทางนี้ก็แวะได้นะคะ
ครับผม
งบหลังนี้เท่าไหร่คร่าวๆเบ็ดเสร็จถ้าตัดสินจริงๆ ตีไปเท่าไหร่ไม่ให้เกินเท่าไหร่
เจ็ด
ที่จริงอะตั้งไว้ห้าเสียนะแต่ปานอยู่
เจ็ดแปดแสนเนี่ยนะประมาณนั้นนะครับ
ไม่ให้เกินแปดแสน
แม่นบ่ให้เกิด
ประมาณนั้นนะ
เผื่ออีก
เผื่ออีก
เผื่อ
เผื่อเฟอร์นิเจอร์เผื่อมาลุงปุงมัง
ก็ยังจะต่อครัวตรงนี้ออกมาอีก
ตีไปเลยไม่เกินแปดแสนงบแปดแสนมันบ้าหลังนี่
แม่นค่ะ
ครับ
โอ
อัน้นี้อันนี้กะกะ
เขาก็ทยอยทำเรื่อยๆแม้ไม่ได้ทำแบบ
แต่ว่าเจ็ดแสนกับ
เดียว
ได้อยู่ถ้าบ่ถ้าบ่ต่อเติมไปอีกก็นี่มันบ่
ก็ก็บ่ว่าก็ก็อะไรเฮาก็มันก็ต่างกันกับรับเหมาเนาะรับเหมามันก็อาจสิแบบอีกราคาหนึ่งผู้รับ
รับเหมากับถ้าถ้ารับเหมาไซส์เนี่ยเป็นล้านเลยนะ
แม่นแม่นครับแม่น
แล้วอันที่เขาทำกันล้านกว่าบาทนะคือไม่ได้ขนาดนี้นะ
อันนี้ก็ร้อยสามสิบตารางวา
อืม
เป็นยังอยู่เกิด
ไง
หนึ่งหนึ่งห้องโถงสองห้องนอน
เพราะว่าเขาต่อคู่ออกมาอีกเขาตัวต่อคู่ออกมาสามเมตร
หนึ่งห้องครัวสองห้องน้ำ
ลงรถก็ข้างหน้าบอก
ลงรถกับด้านข้างการทำด้านข้างแบบ
ลงรถจะทำข้างๆนู่น ไปทำรั้วไป
เคลียร์ว่าเราจอดปั๊บนี่เห็นบอก
ครับเลี้ยวเข้าไปเลย
แล้วก็ย่างมานี่
ใช่เลี้ยวเข้าไปเลย
โอเค
ก็จะทำ
ประเทศทางอ่ะมัน
ประมาณนั้น
เดี๋ยวเรามารอดูบรรยากาศวันที่ยี่สิบหกนะครับพี่น้องว่า
ก็ เครียดตัดงานอีก
ตัดหญ้าแล้วก็เดี๋ยวสิมีทุกคนมารีวิว
เดี๋ยวใกล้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 มือมาเบิ่งใหม่อีกเดี๋ยวมันอาจเดี๋ยวทำความสะอาดมันอาจจะมีดอกมงดอกไม้มาขึ้นอีกนะ
อ๋อจัดดอกไม้ก็มา
แม่นแม่นกะสิ กะสิบ่ต้นไม้ปลูกไว้อยู่สวนน่ะนะเขาเขาก็เขาก็จะมาเอาขึ้นมาพีแล้วก็มาจัดสวนนะแม่น
เอามาลงบ่ ขุดเอามาลงเลยบ่
แม่ปลูกใส่กระถางเลย
กระสีรวมเลยก็นี่อันนี้ก็สวยแล้วพี่น้องแต่ว่าก็เดี๋ยวเหลือเหลือเก็บสีรายละเอียด
ครับ
ดีเทลพวกขอบหน้าต่างพวกอะไรเนาะ
แม่น
ก็ค่อยๆเฮ็ดไปอีกโอ้อีกบ่จะมือนี่นี่
อีกอาทิตย์หนึ่งค่ะ
อย่าว่าคอยเด้อ
อีกทีนึง
อีกอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์นึงก็เร็วมากเพราะว่า
มันเร็ว
ทำถ้าทำไม่ได้มีคนเพิ่มก็นานอยู่นะ
เออก็เดี๋ยวไอ้เพิ่นก็คนซอยเพิ่นก็เพิ่นว่างงานพอดีเดี๋ยวเพิ่นก็มาซอยเขาก็แพ็คของอิหยังเขาแล้วเรียบร้อยเคลียร์งานเขาแล้วเขาก็
อืม
มา
แพ็คไว้อยู่บ่ล่ะช่วงนี้
ไหวครับจังได๋ก็ไหว
อ๋อ
บ่ย้านครับเรื่องงาน
ลอยกล้อง
รับส่งทุกวัน
ลอยกล้องไว้อยู่บ่ล่ะ
บ่ อาจสิอาจสิเมื่อยแน่แต่ก็ไหว
อืม
วันละห้าพันก็ผ่านมาแล้วนะคะ
ลอยกล้อง
ค่ะ
ค่ะ
ร้อยสองร้อยนี่คือแบบ นอนแพ็คเลยใช่ไหม
ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยว
ครับ
เจอกันวันที่ยี่สิบหกเรามาร่วมแสดงความยินดีกับบ้านแอดมินบ่าวแอดมินเพียนนะจ๊ะ
ครับ
วันนี้ก็มาดู เขาเรียกว่าอะไรการเตรียมพร้อม
เตรียมพร้อม
เดี๋ยวฟ้อง
เอออาจจะบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อีกอาทิตย์หนึ่ง อีกอาทิตย์หนึ่ง
อันนี้ก็ซาเข้าบ่นี่
แม่นค่ะ
แม่นครับแม่นครับ
นี่ละขอบห้อง
อันนี้บ่หน้าเจ้านี่
นั่งหอบ
แม่นครับ
เขาเพิ่งงามแท้
งามเนาะปีนี้
ย่าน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 หาลางคนว่าเพื่อนไปกายนี่นะก็เลยเข้าหลายจังหน่อย
อ๋อว่าแห้งว่าแรงนะเนาะเสียวสะอุ่มดุมดีอยู่เป็นเข่าอยู่
ไม่ ห้องห้องไปจีเดทฮอดกกกไอ้กอไผ่นะ
ลุงเคน
ก็ไฟพนา
ลุงเคนยังว่าอยู่โอ้เขาเขาจะงามเนาะปีนี้
แม่นค่ะ ฮอดกอไผ่
โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้านะค
ก็ติดเสมอ
สวัสดีครับ
ะ